นี่ง่ายปลากระป๋องของนี้ทุกบ้านต้องมี
ใช่ไหม
ใช่ จังหวะจังหวะ
กอดกอดหน่อย
จังหวะ
ข้าวร้อนๆ
ยำครับ
เปิดปลากระป๋องทำได้นะ
ยำ
นั่นมันง่ายไป โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละเอาอย่างได้อย่างนั้นไอ้ตัวแรกนั่นมาจากจาเมกา
ไม่ไม่ตัวแรกมัน
ฮะ
บังเงา
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำมาจากปลากระป๋องเราไปทำเป็นเทมปุระอันนี้คือคิดใหม่แล้วก็ทำใหม่เป็นของว่าง
ไม่คิดเลยนะว่าจะทำแบบนี้ได้
ใช่ไหม
สุดยอด
จริงหรือเปล่าโอเค เรียกว่าเป็นเมนูโบราณนะครับดีสำหรับคนที่คัดจมูกอากาศเปลี่ยนพวกนี้นะครับเรียกว่าต้มไก่ปรุงนะครับหอมแดงก่อนแล้วกันเพราะเราต้องการความหวานของน้ำหอมแดงผมจะใส่ตะไคร้พอเดือดแบบนี้แล้วเราคนได้เรียบร้อยนี่แหละครับ สัปดาห์นี้พบกับรายการยอดเชฟไทยทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ยูทูบ แล้วก็ทาง เฟซบุ๊ค ของยอดเชฟไทยนะครับ